เชิญพี่ริตาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวขอ move ไปทางเวทีนิดหนึ่งเพื่อให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันพันนิตาปิยสรันเวชนะคะ ก็เป็นตัวแทนเครื่อง LPG Thailand นะคะ เป็นเครื่องนวดเพื่อสุขภาพเจ้าเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ก็หลายท่านอาจจะเห็นแล้วทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมาบำบัดเนื้อเยื่อมีอาการปวดหลังปวดข้อนะคะ หรือสาวๆคนไหนที่รักสวยรักงามนะคะ อยากจะกระชับผิว อยากจะให้ผิวเต่งตึง มีคอลลาเจนเหมือนตอนสาวๆเนี่ยก็สามารถมาทดลองเครื่องและวันนี้นะคะ ขอบอกก่อนเลยว่านะคะ เรามี Lucky Draw มาแจกให้กับทุกท่านที่อยู่ณที่นี้กติกาง่าย ๆนะคะ เพียงแค่เดินมาลงทะเบียนกับเรานะคะ เขียนเบอร์โทรศัพท์เขียนชื่อนามสกุลอีเมล ง่ายๆแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเที่ยงตรงนะคะ เราจะมีการจับรางวัล Lucky Draw ให้มาทำทรีทเมนต์เครื่อง LPG กัน เป็นเวลา สิบห้า นาที เป็นไงบ้างคะ ดูน่าตื่นเต้นน่าลุ้นกันบ้างไหมคะ <laughs> อ่ะสำหรับเครื่อง LPG นะคะ ก็อยากจะมาให้ข้อมูลคร่าวๆเผื่อใครยังไม่รู้จักนะคะ กับเครื่อง LPG Arius ตัวนี้นะคะสำหรับเครื่อง LPG ที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องนำเข้าจากฝรั่งเศส เอ๊ะ และ LPG เนี่ยมันใช่แก๊สหรือเปล่า ทุกคนอาจจะแบบ เอ้ย ฉันเคยได้ยินแต่ปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะ เครื่อง LPG นี้นะคะ มาจากชื่อคนคิดค้นนะคะ นั่นก็คือคุณหลุยพอกิเต้นั่นเอง เดี๋ยวจะเกริ่นคร่าวๆเกี่ยวกับคุณหลุยพอกิเต้ให้ฟังนะคะ คือคุณหลุยพอกิเต้เนี่ยพื้นเพเดิมเลยนะคะ เป็นนักประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็ได้มีการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เนาะทำให้ต้องเข้ารับการทำกายภาพ ช่วงแรก ๆ ของการทำกายภาพนะคะ เขาก็ได้สังเกตว่า เอ๊ะทำไมเพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มาทำกายภาพในสถาบันฟื้นฟูเนื้อเยื่อของเราเนี่ย มีผลลัพธ์ออกมาไม่ตรงกัน ไม่เท่ากัน บางคนหายไว บางคนหายช้านะคะ นั่นเกิดจากการทำกายภาพโดยมนุษย์เนี่ยจากคนเนี่ยมันมีผลลัพธ์ได้ที่ค่อนข้างที่จะ flexible มาก ๆ เลย ดังนั้นนะคะเขาก็ได้กลับไปคิดคิดค้นด้วยความเป็นนักประดิษฐ์เนาะช่างสงสัยช่างตั้งข้อสังเกตนะคะ ก็ได้ผลิตเครื่อง gen แรก ๆ ออกมาเรียก LPG เหมือนกัน แต่ว่าจะหน้าตาแบบ หน้าตาเหมือนตั๊กแตนนะคะ หน้าตามีแขนโยงโยงออกมาเหมือนเออเราทำกายภาพบำบัดกับหุ่นเชิดอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนั้นนะคะ เครื่องแรก ๆ ที่คุณหลุยส์พากิเต้เอามาทำเนี่ยก็ได้ตั้งอยู่ในสถาบันฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็ได้รับผลการตอบรับดี เพราะว่าเขาได้นำเพื่อนนะคะในกลุ่มที่ทำกายภาพกับเขานะคะ มาร่วมการวิจัยทดสอบประสิทธิภาพของเครื่อง หลังจากนั้นนะคะ ผลลัพธ์จากที่เขาได้เนี่ยคือมันมีเคสหนึ่งที่เกิดแผล เอ่อเหมือนเป็นแผลผังผืดนะคะ แล้วมีคีรอยด์มีผังผืดนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า effect size ของการทำเครื่องนี้ก็คือแผลพังผืดแผลคีรอยด์เนี่ยมีการนุ่มขึ้น แล้วเม็ดสีของแผลเนี่ยมันก็จางขึ้นนะคะ เขาก็เลยมาทำข้อมูลว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เลยทราบเลยว่าเอ้ยมันคือผลข้างเคียงจากการประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือหัวนวดนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งสำคัญของเครื่องนี้เลย เครื่องนี้นะคะ LPG จะมีหัวนวดหลากหลายแบบมาก มีทั้งหัวนวด Alliance ไอดินไอเดนอ่าอินดิตี้นะคะ ก็เครื่องนี้เนี่ยจะเน้น body และก็มีเครื่องที่สำหรับทำหน้าด้วยนะคะ จะเน้นในการกระตุ้นของชั้น dermis นั่นเอง ซึ่งจะสร้างคอลลาเจน อิลาสติน กรด hyaluronic acid สาวๆ เนี่ยที่อยู่แถวนี้เนี่ยแอบฟังเลยนะคะ เพราะว่าใครที่อายุ ยี่สิบสี่ up แล้วนะคะ สาม สิ่งนี้นะคะจะสร้างได้ลดลงปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณอายุ สามสิบ แล้วเนี่ยหายไปถึง หกเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้ายังอยากคงความสวยแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาดูแลตัวเองกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะอ่ะ ถึงไหนแล้วนะลิตาลืม <laughs> ถึงตอนที่โอเค ถึงตอนที่เป็นหัวหัวนวดนะคะของเครื่อง LPG หลาย ๆ แบบนะคะที่เขามีให้นะคะ หลังจากนั้นก็นี่แหละค่ะการทำงานของเครื่องอย่างแรกเลยไปกระตุ้นชั้น dermis ซึ่งมี สาม สิ่งนะคะ ทั้งคอลลาเจน อิลาสติน และกรด hyaluronic acid นะคะ ก็หลายท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะยังไม่รู้ไหนมีใครรู้ไหมคะว่าคอลลาเจน อิลาสติน กรด hyaluronic มันคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้คร่าวๆนะคะ อย่างอิลาสตินนะคะ ก็คือความยืดหยุ่นของผิวนั่นเอง ยืดหยุ่น <laughs> ยืดหยุ่น อ่ะ ยืดหยุ่น แล้วก็คอลลาเจนก็คือตัวที่จะทำให้ผิวเราเด้งดึงเด้งดึงนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือกรด hyaluronic acid ตัวนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าตัวนี้คือตัวที่จะทำให้หน้าเราเหี่ยว ถ้าเรามีได้น้อยลงนะคะ ตัวกรด hyaluronic acid เนี่ยจะช่วยในการกักเก็บน้ำให้ผิวนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว อ่าตรงนี้นะคะเราสามารถสร้างได้เองธรรมชาติอย่างที่บอกไป ปัจจัยภายนอกเนาะปัจจุบันมันเยอะมากทั้งแสงแดดนะคะ ทั้งสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะคะ ชีวิตกิจวัตรประจำวันนะคะ หรือแม้กระทั่งอายุของเราที่เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำงานได้ลดลงแน่นอนค่ะ ดังนั้นตัวช่วยดีๆของเรา นั่นก็คือเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเครื่อง LPG Alliance ตัวนี้ เพราะว่าอะไรเราถึงบอกว่ามันคือ way ที่ถูกต้องนะคะ เพราะอย่างแรกนะคะ การทำงานของเครื่องนะคะ ถูกกระตุ้นด้วยความถี่แรงกล เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีอาการบาดเจ็บหนึ่งไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีคลื่น ไม่มีแสง ไม่มีความร้อน ไม่มีความเย็น ไม่มีการฉีดนะคะ เพราะฉะนั้นผิวของคุณจะไม่เกิดการลุกล้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะเรามี lucky draw อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ณที่นี้เลย ลุกขึ้นมาลงทะเบียนกันง่าย ๆเลยนะคะ เพียงแค่ติดต่อด้านขวาด้านซ้ายด้านซ้ายมือใกล้ๆของเราเท่านี้เลยค่ะ แล้วก็เรามาร่วมลุ้นกันว่าวันนี้ใครจะได้แพ็กเกจไปทำสวยกันนะคะอ่ะสำหรับตรงนี้มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับ LPG มีไหมคะ มีไหมเอ่ย ยกมือได้นะคะ มีอีกนิดนึงสำหรับเครื่อง LPG เนี่ยทาง Medical เนี่ยสามารถทำในเรื่องของ Detox ก็ได้ด้วย Detox ผิว การเดนน้ำเหลืองนะคะ จะทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดเป็นไปได้ดีขึ้น ซึ่งแน่นอนค่ะเมื่อเลือดเราไหลเวียนดีนะคะ การทำงานของร่างกายอวัยวะต่างๆนะคะ ก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองค่ะอ่ะและถ้าเกิดวันนี้มีใครอยากร่วมสนุกก็สามารถมาติดต่อทางบูธของเราได้เลยซ้ายมือนะคะสำหรับวันนี้ลิตาต้องขอขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมฟังเสียงของลิตาในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ป่า โอ๊ย